สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง
ใช่ซะ เด้อ ซูสินอนหั่น ปิ้นหัวขึ้นมาพี้ซะ ตีนมาหา
ฮูปก็จะได้ปลดออกบ่
นี่ปิ้นหัวมาพี้ มันสิเป็นตีนมาหา
สายเกมบ่
มันจะตดให้หมู่ดมเฮ็ดอะไร
สวัสดีพี่น้อง ไปบ่ตอนนี้
โอ้ พากันนอนเบิดแหละ
นอน หานอนเถียงกัน เถียงกันนอนขอกตอนนี้
เถียง
เถียงกัน เถียงกันนอนกลาง
เถียงกัน
กลางลายมาเถียงกัน
มื้อนี้เอา
เออ อยู่เฮือนลุ่มพู้นก็มี
ไม่ได้รีบเข้าแต่ก่อนหมู่ไว้จิเถียง
บ่ เฮาน่ะนอนเซิงกกสาว ต่อมาเอื้อตอง ต่อมานี่ต้องพี่ไอ้ไก่ ขอกทางลุ่มน่ะพี่ไอ้นี่ ขอก <laughs> กะอย่างดอก เมียลาวอยู่หั่น ลาวสิหนีไปไส ขอกทางนั้นน่ะไอ้ดวง ขอกทางนั้นน่ะมีกับอันสติข้างนะ
คือจะได้จังคุ้มมันลงไปนอนอยู่
เออ
นอนอยู่เฮือนน่ะ นอนสองคน
โอ้ อยู่ลุ่มพู้นก็มีสี่คน เฮือนหลังลุ่ม เฮาก็กินข้าวแล้ว
เออ นอนกลางก็ได้นอนสองคน
นอนกลางสองคน
พ่อก็นอนอยู่นี่เด้บน
เฮามื้อคืนนี่ก็พากันแหย่กันจนผีกระโตบ่ได้
สามคนนี่
สองคนบ่อยากนอนกลาง
สเตียก็นอนว่าสินอนกลางแล้ว ซั่นพี่ไอ้นี่ว่าสินอนขอก ว่าผู้เมื่อมาบ่เห็นพี่ไอ้นี่
<laughs>
โอ้ย เฮาจนโดดลง เฮาบ่ไหว คันแม่นไปเฮ็ดได้นี่ย่านเฮาเลออยู่ คันน้าบ่าวไปจวดแบบนี้ มื้อนี้นอนขอกอยู่บ่
โน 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 หาคนมาขัดขอกแล้ว
ปาโธ่ ก็หลายคนเติบเลย เฮาผัดบ่ดอนนอนเฮือนคนเดียว
จ้าจากไปตลาด
แม่
น้องอรนอนขอ
โอ้ยเฮาบอกเอื้อตองกับยายไก่นอนข้างนี้โลดเฮาว่า เฮาบ่นอนเด้ บ่ดอนนอนเฮือนคนเดียวเพิ่นบ่ย้าน
ส่งบักคำเอาลงนะ ส่งพายุ
แล้วบ่าวจวดมากินน่ะตื่นแห้งอะไรได้
เที่ยงคืนนะ
ส่งพายุ
แต่ว่ากันเบิ่งหนังแล้วบัดนี้
ส่งพายุอยู่เทิง
มาก็มาฮ้อนมาฮ้อนตอนอัน แม่ตากับอันพ่อตามา
เอาคิวกูไปนอนอยู่ในค่ะ มาค่ะพ่อคือ
ว่าเลยอ้อนว่าวะอ้อนไปเขาไปนอนแล้วดึกเอามาโหลดเรา
คันกะเฮาว่าคันเขาไปนอนในคือเมื่อคืนนี่สิดึงขาลากออกมาเฮาว่า
ย่าผ่านั่นแหละคือสิไปนอนบ่แรงหัวเป็นตีนแล้วแต่นอน
เออ
ไปแล้วพอดีแล้วผู้ใหญ่แล้วเขาไปดึงอยู่นั่น
อืม
อยากเราดึงเขาไปก่อนเป็นลมเลย อีกเลยไหมเป็นยังไม่กี่เต่าไปนอนเลือด บ่ เขานอนกระซังว่าหนูเล่นเลยได้อยู่
หนู
หนูก็เล่นหนูเล่น ได้ นอก
ไปทางอ้อนเด้อ
ก็มาเป็นนั่งอยู่ว่า
ยัง
ป้าที่ไปเดียวกับป้าแม่
เจ้ามาประมาณนู้นกินกล้วยใน
จะลอยเข้ามา
ดอน พ่อเฮาว่าอยากให้เรามานอนเฮือนให้มานอนนำดอน ฮะ
มันนอนบ่ได้
บ่ย้านดอก นอนคนเดียวหั่นติ
จักที่บ่จักที่
เจ้ยคือบ่ลงมานอนข้างกิดพี่เจ้ย เป็นอีหยัง เฮาก็ยังเฮาจื่อได้แต่คำเดียวว่าเอาฮ้อนตีนเมื่อคืน
มาสาวกูได้ไป
เออ
เรามาแล้วเรามาแล้ว
บ่เมื่อคืนนี่เพิ่นละเมิดจักละเมอหยังทีแรกนะเฮาน่ะลืมจื่อแต่คำตะมิดว่าหยังเออจื่อแต่ตอนสุดท้ายว่าหยังออกฮ้อนตีนว่าซั่นคือผ้าห่มออกเลย
มึงบ่ถามมันเลขโลดเป็นได้พังมือเลข
โอ้ยอย่ามาเว้านะเฮาบ่อยากได้ดอกเลขนะบ่เอาบ่เอาอยู่พร้อม
ไปซื้อเลขแล้ว
ต้มมากิน
เอ้ย
ปุ๊บหมูเอาข้าวต้มมากินนะนั่งเลยนั่งรับเลย
บ่เอา
ไผ
ต้มมาให้มันเนาะ สงบคือเก่า
ไผ
ลง
โอ้ย
มาเอาย่ามาสูบแน่
ละเมอ ละเมอแบบนี้ก็บ่ไหวเนาะเฮาก็
อุ่นน้ำลายได้กับแกงได้นะ
สายหมอน้ำหอเห็นบ่
อุ่นน้ำเหล้าอ่ะ
น้องจริงๆยังแบบ
ละเมอ
บ่ละเมอแบบนี้บ่ไหวดอก ย่าน
นั่นน่ะเป็นตัว
เออย่านเราเว้าไปตัวทิพย์ตัวแดนได้ย่าน ห่วย
เอาไปไง
ไอ้อ้วมเอามาให้
ปลาไส้มาผัดเขา จมบริโนอนเบิดคืนถึงเรื่องอ่านเพื่อน เราอยู่นอนทั้งตลาด ก็เลยกัน กินไข่ลูกแรกไปเสือกับ
อะไรมันแม่มันแกงไม่ใช่
นอนอยู่ห่างเพื่อน
มีเอาหม
เออ นอนดูบาด โอ้ย
สารวนวุ่นวาย
ดำหน้าได้หลายๆคนหนึ่งเด้เนาะ
บัดกินนี่ติเนาะบ่ไหว ตอนเฮ็ดเวียกใครแน่นะ
จ้างสิ
น้ำเขาว่าโทรทัศน์นะ
มันเป็นอะไรโทรทัศน์
แต่ละคน
กลัวมันเป็นเลย
เขาเจ้าเมื่อนำก็มีผู้ใหญ่เขาเจ้าเมื่อนำก็มี ผู้อยู่ลุ่มผู้ก็มีผู้ เครื่องน้องพายุเต็มอยู่แถวนั้น
ป้าทำยังเบิ่งเซย
พี่ไอ้นี่เด้ละสิมานอนนี่นะพี่ไอ้นี่นะ พูดเจ้าก็นอนนอนข้างนั่นน่ะ
เริ่มไม่ได้บ้าน
ว่าเขาได้หันอันนี้เลยบ่
ยัง
แม่เอาอีกแล้วจ้ะ
เพิ่นจะใกล้เมียเพิ่นหาลายเพิ่นว่าเพิ่น
อีอ้อมมันสินอนกลางเพิ่นต้องเมียกันไปนอน
โอ้ยบ่ได้ยอมได้เด้อสิบอกซะ เออ เสียเฮานอนขอก็บ่ได้ยอมได้เด้อเฮาน่ะเซิงว่ากกเขาโลด
ชูออกมานอนอยู่กับสาว
ทุกเช้าตัวนี้
ปบก็บ่ได้เสียอีแม่มานอนนำอ่ะ
แล้วมักนอนนั่นนี่
ก็ยัง
เมื่อคืนนี่ยังว่ามันคาข้าวสารเรา
มื้อนั้นจนฮอดตี 2 ตี 1
พกเช้าก็นี่ก็เช้าก็นั่นน่ะเบิดเท่านั้นนั่นละนอนน่ะ
แต่อย่านะเราเฮาสินอน
เว้าอยู่ใส่กับแม่นความมันแล้วก็เฮือนเรา
เออ
บ่มีแต่หม่องสองหม่องนี่เราอยู่
อ้าวอะไรกับบ่อนนอนแล้วแถวนั้นกะ
จังหน่อยเขาสิลงเฮือนเมื่อเบิด
อันนี้เฮากับผู้หนึ่งนะสิเมื่อกัน
มองดูมองมีก็มองอยู่ เฮือนเมื่อเบิด
เจ้า
อยู่ซะเจ้า
บ่ได้คันบ่เมื่อก็บ่สิฮุบลงนอนเฮือนน่ะเบิดบ่แล้วผม เหลือแต่สองผัวเมียแล้วนอนอยู่เฮือนหลังนี้
เขาเมียเตียงกันนอนกลาง
ไผสินอนกลางบ่
จังหวะเราแวบมามันหัวหัวลูก ไปส่งเขา หัวหัวของคุก
ขนาดบ่ย้านยังขนหัวลุก
นั่นเกาะเบาใหม่ด้วย ไปส่งมือนะ ไปหัวปุ๊บนะ
เว้าไปเว้าไปเห็นก็คิดย้านเด้
เรียกว่าต้นมาเห่าฮอนยังว่าว่าน้องออนถ่ายคลิปบ่ตรง ปีหลังแล้วว่าโดนมากอดปับ
บ่ตื่นแต่บ่าวจุอันนั้นนะ ตื่นแห้งอะไรได้
ขึ้นไปเฮือนมาทอด
มื้อนี้ก็มีอีก
ลงมา
ศพหนึ่งอยู่เทิงบ่โดยอยู่ทางสวนวะวังเทิงพู้นแหละขึ้นไปผู้เขาเจ้าหากะเสียมื้อนี้
เอิ้นผู้นั้น เอิ้นผู้นั้นก็บ่
ผู้มอนอยู่ทางผู้ มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรเด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี
พี่น้อง